นี่นะครับทุกคนก็เป็นบรรยากาศภายใน ของ อุทยานผามะนาวนะครับผม ที่ทางการได้จัดขึ้นมาให้เราได้เยี่ยมและแวะชมนะครับผม หากเพื่อนๆท่านใดมีโอกาสแวะมาเที่ยว ก็เชิญนะครับผม ผามะนาวตั้งอยู่ที่ อำเภอแนงมุดเอ้ยไม่ใช่ ตำบลแนงมุดมั้งครับ เขตระหว่างกาบเชิงกับ อำเภอปราสาทนะครับผม วิวทิวทัศน์สวยงามเลยผมก็พาทุกคนมาเยี่ยมและแวะชมนะครับผม โอ้ ฝั่งนู้นจะเป็นเทือกเขา พนมดงรักนะครับผม ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างเขต ประเทศไทยกับประเทศกัมพูชานะครับผม สวยงามเลยทุกคน วิวทิวทัศน์ โอ้ โอเคครับทุกคน